ไหนขอเสียงนกหวีดดังๆของหัวใจนักสู้ทุกๆท่านด้วยค่ะ โอ้ ยังมีแรงกันเต็มที่ และพรุ่งนี้นะคะเราใส่เสื้อเหลืองกันเดินไปด้วยกัน ไปที่วัดพระแก้วพร้อมๆกัน ไปแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อในหลวงของเรานะคะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงของน้องๆมวลมหาประชาเด็กค่ะที่เขียนจดหมายมาให้ลุงกำนันเขียนจดหมายมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกๆท่านเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มเมื่อกี้นี้พี่สำราญก็พูดไปแล้วมีเป็นเหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กเหมือนกันแต่เป็นการ์ตูนของลุงกำนันค่ะซึ่งปันเชื่อว่าน้องๆมวลมหาประชาเด็กนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญให้น้องๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยนะคะราคา160 บาทเป็นการ์ตูนประวัติชีวิตของลุงกำนันสุเทพของเราแล้วก็ข้างในก็น่าอ่านมากเลยนะคะนี่วาดเป็นการ์ตูนเลยยังไงก็ซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ เดี๋ยวยังไงขอเริ่มจากวันนี้ฉบับแรกเลยก็แล้วกัน สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนครินทร์ปานเสน่ห์ชื่อเล่นว่าเก็ตครับ ผมอยู่กับแม่สองคนครับ แม่ผมชื่อว่าแม่ก้อยครับ วันนี้ผมนำเงินมาให้ทั้งหมด300 บาทครับผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับลุงกำนันและพี่น้องมวลมหาประชาชนขอบคุณมากค่ะน้องเกต และมีแบบวาดรูปมาให้ด้วยนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวรรณประชุมน้องแตงโม เรียนอยู่ชั้นป.3 ตำบลตลิ่งชันจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีค่ะลุงกำนันสุเทพหนูและครอบครัวทุกๆคนให้กำลังใจคุณลุงกำนันสุเทพ สู้ๆนะคะ คุณลุงกำนันและมวลมหาประชาชนคนไทยทุกคนต้องชนะเร็วๆเพื่อให้นางดอกงิ้วออกไปนะคะ หนูดูช่อง Blue Sky กับแม่เฒ่าพ่อเฒ่าทุกคืนรักและเคารพลุงกำนันหนูสมทบเงินในกระปุกออมสินวันละ20 บาทแม่หนูไปกรุงเทพทุกครั้งเมื่อลุงกำนันนัดไปประชุมใหญ่ค่ะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ และนี่นะคะวาดรูปมีภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้และภาคกลางแล้วก็บอกรักเมืองไทย สวัสดีค่ะ ลุงกำนันที่เคารพ หนูเคยเขียนจดหมายหาลุงกำนันครั้งหนึ่งแล้ว หนูชื่อแพร และน้องหนูชื่อพิน หนูสองคนเป็นหลานของอดีตกรรมกรแบกข้าวสาร และแม่ค้าข้าวมันไก่ ผู้ซึ่งสนับสนุนกปปส.มาโดยตลอด วันนี้หนูได้เบิกเงินสะสมมาช่วยลุงกำนันและมวลมหาประชาชน ผู้มีจิตใจอันบริสุทธิ์ต่อชาติบ้านเมือง โดยหนูทั้งสองขอบริจาคเงินจำนวน 50,000 บาทค่ะ ให้กับเด็กกำพร้าที่ได้สูญเสียคุณพ่อและคุณแม่ผู้ซึ่งเป็นวีรชนผู้กล้าของพวกเราทุกคน และขอมอบอีก 50,000 บาทเพื่อสนับสนุนวันเผด็จศึกค่ะ ขอให้ชัยชนะที่เราฝันถึงเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ หนูทั้งสองขอกราบขอบคุณลุงกำนันและกปปส.ทุกท่านที่ต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีของพวกหนูและประเทศชาติ หนูสองคนได้ร้อยหนังยาง ช่วงนี้สาวๆฮิตกันมากค่ะ เป็นลายธงชาติมาฝากลุงกำนันด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ <coughs> นี่ค่ะ หนังยางที่ร้อยมานะคะ เป็นลายธงชาติ จากกปปส.เด็กกรุงเทพ สวัสดีครับลุงกำนัน ผมชื่ออัครพลเงินเนย ชื่อเล่นชื่อน้องหิน อายุ 18 ปีครับ ผมมาอยู่ได้ 180 วันครับ ชอบทุกๆคนเลย และรักลุงกำนันมาก ผมมีเงินให้สู้ๆมีน้อย แต่ให้ด้วยความรักชาติครับ ผมกปปส.เด็กกรุงเทพผมรักทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ ลุงสุเทพ หนูชื่อเด็กหญิงจารวีสำริดดี หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ตอนนี้หนูอายุ 10 ปีค่ะ หนูไม่ชอบคุณปูมากเลยค่ะ หนูมีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ลุงกำนันฟังด้วยค่ะ ตอนวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม หนูได้ไปสิงคโปร์กับแม่ หนูไปกินบุฟเฟ่ที่สิงคโปร์ มันมีอย่างหนึ่งที่หนูไม่ชอบก็คือขาปูอลาสก้าค่ะ หนูกินมันไม่ลงเลยค่ะ เดี๋ยวหนูฝากเงินให้ลุงกำนัน200 บาทนะคะ เงินนี้หนูได้มาจากคุณตาคุณยายเพราะว่าคุณตาคุณยายเห็นว่าหนูสอบได้คะแนนที่ดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะตากำนัน หนูน้องนิวค่ะ หนูขอให้ตากำนันสุเทพสู้ๆนะคะ ขอให้นางดอกไม้แพ้ตากำนันสุเทพ นางดอกไม้ออกไปประเทศจะได้เจริญมีความสุข เพราะไม่มีคนโกงบ้านโกงเมืองเหมือนพวกของนางดอกไม้ หนูกับพี่หนึ่งฝากเงินไปให้ตากำนัน200 บาทค่ะ จะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆหนูอยู่ชั้นป.2 ค่ะจากเด็กหญิงกุลจิราพงพันธ์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ และนี่ก็มีวาดรูปมาให้ด้วยนะคะบอกว่าตากำนันสู้ๆนะคะสู้เข้าไปนะคะหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีครับท่านลุงกำนันสุเทพ กระผมชื่อเด็กชาย จิราสินชูเกตชื่อเล่นน้องนบ กระผมเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสวี บ้านนาโพชั้นป.1/3 คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูบุญจือ บ้านผม อยู่จังหวัดชุมพรครับ ผมได้ดูโทรทัศน์ช่อง Blue Sky ทุกวันเลยผมชอบลุงกำนันสุเทพมากครับ ท่านเป็นแกนนำประชาชนผมชื่นชอบความคิดของลุงที่นำประชาชนขับไล่ระบอบทักษิณ ผมเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ คุณลุงกำนันสู้ๆผมขอมอบเงินให้100 บาทมาด้วยครับขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้วาดรูปมาสวยมากเลยนะคะมีลายธงชาติด้วยเนี่ย สวัสดีครับ คุณตากำนันสุเทพผมชื่อน้องหมูครับอยู่โรงเรียน อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาป.2 ครับ ผมดูตากำนันสุเทพทุกคืนครับและผมขอให้ตากำนันสุเทพไล่นางปูโลกเบี้ยว นางปูโลกเบี้ยวไปให้พ้นสักทีที่บ้านผมเขาเกลียดมากเกลียดทุกๆคนเลยครับ และผมขอเป็นหุ้นส่วนกับตากำนัน100 บาทครับ ผมเก็บค่าขนมที่ตาให้ไปโรงเรียนผมไม่มีพ่อครับผมอยู่กับตากับยายครับและผมขอให้ตากำนันสู้ๆนะครับขอให้ตากำนันชนะเร็วๆสู้ๆตากำนันจากน้องหมูครับขอบคุณมากเลยค่ะน้องหมู สวัสดีค่ะลุงกำนันสุเทพหนูชื่อน้องซิมค่ะเรียนอยู่ชั้นป.1 โรงเรียนเจริญวิทย์จังหวัดนครศรีค่ะ วันนี้ยายของหนูมาร่วมชุมนุมด้วยค่ะ ยายของหนูเก็บรวบรวมเงินในหมู่บ้านมามอบให้ลุงกำนันค่ะหนูอยากให้ลุงกำนันสู้ชนะเพื่ออนาคตของพวกหนูให้ไล่อีปูเน่าและคนไม่ดีออกไปค่ะ เพื่อจะได้เหลือแต่คนดีๆอย่างพวกเราสู้ๆให้ชนะนะคะหนูจะเอาใจช่วยค่ะวันนี้หนูฝากเงินค่าขนมมา200 บาทค่ะขอบคุณมากค่ะน้องซิม ถึงลุงกำนันที่เคารพหนูชื่อเด็กหญิงภัทรนันท์จันทวงศ์หนูอยู่ชั้นป.3 โรงเรียนเจริญวิทย์ลุงกำนันคะหนูอยากให้ลุงกำนันสู้ๆอย่าถอยนะคะ หนูมีอะไรจะบอกตระกูลคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ คุณยิ่งลักษณ์ออกไปเถอะค่ะ เราไม่ต้องการคุณแล้วค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณฆ่าประชาชนและทำให้ชาวนาชาวสวนยางต้องฆ่าตัวตายหนูอยากจะบอกคุณทั้งตระกูลเลยค่ะว่าสักวันหนึ่งไม่วันนี้ก็วันหน้า คุณจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่คุณทำไว้กับประชาชนคนบริสุทธิ์อย่างนี้จากน้องจ๊ะจ๋าหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยค่ะ ลุงกำนันสู้ๆนะคะหนูไม่ชอบนายกเพราะว่าโกงประเทศชาติและโกงชาวนาหนูเป็นกำลังใจให้นะคะจากน้องเนยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วมีวาดรูปคนบกธงชาติกันด้วยนะคะ และฉบับสุดท้ายของวันนี้นะคะ สวัสดีครับลุงกำนันผมชื่อเด็กชาย ศิรภพชัยคำเรียนอยู่ชั้นป.2 โรงเรียนบ้านเขาน้อย จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมดูลุงกำนันร่วมกับแม่เฒ่าทุกวันที่แม่เฒ่าไม่มาร่วมเดินกับลุงกำนันเพราะ ผมอยากมาร่วมเดินกับลุงกำนันแต่แม่เฒ่ามา กับเครื่องบินผมจึงไม่ได้มาร่วมด้วยผมจึงขอฝากเงินมา500 บาท มากับแม่เฒ่าให้ลุงกำนันสู้ๆนะครับ ลุงกำนันเสร็จจากสู้ๆลุงกำนันชนะแล้วผมขอไปกราบลุงกำนันกับแม่เฒ่าที่สู้เพื่อชาติครับรักลุงกำนันครับขอบคุณมากเลยค่ะ และนี่ก็จะได้เห็นได้นะคะว่าขนาดน้องๆมวลมหาประชาเด็กเยาวชนของชาติ ยังสู้ไม่มีถอยขนาดนี้และพวกเราจะไม่สู้ต่อไปได้ยังไงจริงไหมคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไม่มีท้อไม่มีถอยไม่มีถอยไปสักกับก้าวมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวเพราะวันนี้มีแค่ประเทศชาติและประชาชนค่ะพ่อแม่พี่น้อง และน้องๆพวกนี้ก็คือกำลังใจของพวกเราให้เรานั้นสู้ต่อไป เพราะเราสู้เพื่ออนาคตของน้องๆทุกคน และเราได้เห็นแล้วว่าขนาดเด็กๆยังรู้จักผิดชอบชั่วดีถูกไม่ถูกและยังแยกแยะได้ระหว่างคนโกงและคนดี เมื่อไหร่คนอย่างคุณยิ่งลักษณ์จะเข้าใจอะไรอย่างนี้บ้างคะอยากจะถามบ้างเหมือนกันค่ะคุณยิ่งลักษณ์ค่ะคุณฟังบ้างไหมคะจดหมายเด็กๆเนี่ยค่ะ ถ้าคุณฟังคุณจะได้เข้าใจบ้าง ถึงเวลาที่คุณน่าจะเสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของคนไทยทุกๆคน วันนี้เราไม่ได้มาสู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่งเราไม่ได้มาสู้ เพื่อพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งแต่เรามาสู้เพื่อประชาชนทุกๆคนค่ะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ